คนละครึ่งเฟส2ลงทะเบียนแล้วถ้าขึ้นแบบนี้ได้เงิน 3,500 บาทชัวร์ วิธีเช็คว่าได้สิทธิ์คนละครึ่งเฟส2แล้วหรือยังนะฮะในคลิปนี้ครับมีเพื่อนๆวิ่งน้องเข้ามาถามผมในประเด็นนี้นะครับว่าจะดูอย่างไรครับว่าเราได้เงิน 3,500 บาทแน่นอนแล้วชัวร์ๆ 100% นะฮะผมก็เลยจัดทำคลิปนี้ขึ้นมาครับวิธีการดูง่ายมากครับ ดูไม่ยากเลยนะฮะเราจะไปดูกันนะครับว่าลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วเนี่ยในเว็บคนละครึ่ง .com แล้วนะฮะ แล้วจะดูอย่างไรว่าได้ 3,500 บาทนะครับ เริ่มแรกครับให้คุณดูที่หลังจากที่คุณลงทะเบียนเนี่ยคุณจะได้ตัวนี้นะฮะ ได้ เป็นตัวติ๊กถูกนี้นะฮะแบบนี้ขึ้นแบบนี้แล้ววงกลมแบบประมาณนี้นะฮะติ๊กถูกเหลืองๆแล้วก็วงกลมแบบนี้แล้วก็เขียนว่าระบบได้รับข้อมูลลงทะเบียนนะฮะระบบได้รับข้อมูลลงทะเบียนแล้วนะโปรดรอ SMS ยืนยันผลลงทะเบียนภายใน3วันนะฮะแล้วก็ขึ้นตกลงนี้แล้วก็คุณก็กดตกลงนะฮะตรงนี้ถ้าเกิดขึ้นหน้าจอแบบนี้นะครับ คุณ เท่ากับคุณ ได้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งนะฮะไปแล้วครึ่งหนึ่งนะฮะได้ไป 50% แล้วนะฮะถ้าเกิดขึ้นแบบนี้เนี่ยคือคุณได้แล้วครึ่งหนึ่งเนี่ยคือ 50% แล้วนะฮะทีนี้เนี่ยตรงนี้เนี่ยเขาจะไปทำอะไรต่อตรงนี้ทำระบบคนละครึ่ง .com เนี่ยทางโครงการคนละครึ่งคนที่ดูแลโครงการคนละครึ่งเนี่ยในเว็บไซต์คนละครึ่ง .com นะครับเขาก็จะเช็คนะเอาข้อมูลที่คุณกรอกเนี่ยไปเช็คดูนะครับว่าคุณผ่านคุณสมบัติไหมผ่านคุณสมบัติในที่นี้คือ คุณมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไหม แล้วก็คุณมีอย่างอื่นไหมนะฮะที่ทำให้ลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งไม่ได้คุณกรอกข้อมูลผิดไหมนะหลักๆก็คือ เรื่องช็อปดีมีคืนกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วครับถ้าเกิดคุณไม่ได้ใช้ช็อปดีมีคืนคุณก็ได้แน่นอนครับถ้าขึ้นแบบนี้นะฮะแล้วถ้าเกิดคุณไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคุณก็ได้แน่นอนและก็อีกอย่างก็คือถ้าเกิดคุณกรอกข้อมูลทุกอย่างถูกต้องครบถ้วนทุกแบบนะฮะไม่ว่าจะเป็นบัตรประจำตัวประชาชนชื่อนามสกุลนะฮะหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าคุณกรอกทุกอย่างถูกหมดนะฮะคุณ มั่นใจได้เลยครับว่าคุณจะได้สิทธิ์โครงการคนละครึ่ง แน่นอนนะฮะในเฟส2นะครับตรงนี้เนี่ยก็คือ 50% แล้วอีก 50% เนี่ยคืออะไรนะฮะคุณก็คงถามอีก 50% ก็คือนี่นะฮะ ก็คือข้อความนะฮะคุณจะต้องได้รับข้อความรูปแบบข้อความจะเป็นแบบประมาณนี้นะประมาณนะผมบอกว่าประมาณนะครับผม ก็คือจะเขียนว่าท่านได้รับสิทธิ์โปรดใช้สิทธิ์ครั้งแรกภายในวันที่นะฮะผ่านแอปเป๋าตังตรงนี้เนี่ยผมเอาข้อความของโครงการคนละครึ่งเฟส1นะฮะในรอบ1เลยเนี่ยที่เปิดเนี่ยมาบอกมาให้คุณดูนะแต่ เป็นโครงการคนละครึ่งเฟส2ที่จะเกิดขึ้นเนี่ย ที่คุณลงทะเบียนไปก็จะข้อมูลคล้ายๆประมาณนี้แหละฮะ แนวๆประมาณนี้ท่านได้รับสิทธิ์โปรดใช้สิทธิ์ครั้งแรกภายในแต่วันที่จะเปลี่ยนไปนะวันที่เนี่ยคือโครงการคนละครึ่งเฟส2เนี่ยคือคุณเริ่มใช้สิทธิ์ก็คือวันที่1มกราคม64ถึง31มีนาคม64นะฮะ ตรงนี้วันที่ของคุณก็จะเปลี่ยนเป็น โปรดใช้สิทธิ์ครั้งแรกภายในนะจากวันที่5 11 2020 ก็จะเปลี่ยนเป็นวันที่ ประมาณวันที่15หรือว่า14นะครับผมก็คือ14ไม่14ก็15ก็คือ14เดือน11 2020เดือนไม่เดือน11 14เดือน1นะฮะ14มกราคม2021นะฮะก็2564นะครับ14มกราคม2021หรือว่า15มกราคม2021นะครับผมก็มันจะเป็นวันที่ก็จะเปลี่ยนไปนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะเขียนให้ดูเลยแล้วกัน วันที่ไม่14นะฮะ01 2021นะฮะก็เป็น15นะฮะ01 2021นะฮะก็จะเปลี่ยนแค่วันที่แหละครับรูปแบบจะเหมือนเดิมนะฮะวันที่ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวผมย้ายนี่ไปก่อน วันที่ตรงนี้นะฮะโปรใช้สิทธิ์ครั้งแรกภายใน จากวันที่เนี่ยอันนี้ก็คือเป็นของอันนี้ของเฟส1นะฮะมันก็จะเปลี่ยนเอาตรงนี้ไปแทนนะเอา 14/01/2021 ไปแทนหรือไม่ก็ 15/01/2021 ไปแทนนะก็คือคุณตรงตัวเลขนี้เกิดจากอะไรตัวเลขนี้ก็คือคุณต้องใช้สิทธิ์ครั้งแรกนะฮะภายในนะครั้งแรกภายในพูดง่ายๆเลยคือคุณต้องเปิดใช้สิทธิ์ก่อนครั้งหนึ่งถ้าคุณไม่เปิดใช้สิทธิ์จะถือว่าคุณสละสิทธิ์เปิดใช้สิทธิ์นี่มีเวลาเท่าไหร่ก็คือ14วันนะฮะคุณจะมีเวลา14วันในการใช้สิทธิ์ของโครงการคนละครึ่งนะเฟส2ก็คือพูดง่ายๆเลยคือมี2อาทิตย์นั่นแหละนะฮะตรงนี้พอขึ้นแบบนี้ปุ๊บนะคุณก็พอคุณได้ข้อความอย่างนี้ปุ๊บนะฮะ คุณจะเริ่มใช้สิทธิ์ได้ก็คือวันที่1มกราคม64นะฮะแล้วก็ใช้ยาวๆถึง31มีนา64แต่คุณจะใช้ยาวๆถึง31มีนา64ไม่ได้ถ้าเกิดคุณไม่ใช้สิทธิ์ภายใน14วันนะพูดง่ายๆเลยเอาแบบง่ายๆครับก็คือ คุณจะต้องใช้พอคุณได้ข้อความนี้ปุ๊บวันที่1มกราถึงวันที่14 15มกราเนี่ยนะฮะจริงๆเป็นไปได้เนี่ยคุณใช้สิทธิ์ภายในวันแรกๆเลยนะภายในอาทิตย์แรกก็ดีนะฮะ ของวันก็คือประมาณช่วงต้นมกรา1อาทิตย์แรกของมกรานะครับผม1ถึง7มกรา64นะครับให้คุณไปใช้สิทธิ์ของโครงการคนละครึ่งของคุณเลยเพื่อเปิดใช้สิทธิ์และคุณจะใช้ยาวๆได้ไปถึง31มีนา64นะครับผมตรงนี้ก็บอกเอาไว้นะครับ ตรงนี้ครับก็คือถ้าเกิดคุณได้ข้อความตรงนี้นะครับก็คือคุณเท่ากับคุณลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งเนี่ย100ได้ 100% แล้วถ้าเกิดได้ข้อความนี้นะคุณสังเกตข้อความที่มาในมือถือของคุณข้อความนี้จะมาภายใน 1-3 วันนับจากวันที่คุณลงทะเบียนนะฮะวันที่ลงทะเบียนวันที่16สมมติคุณลงทะเบียนวันที่16ธันวานะฮะไม่สมมุติอะของจริงเลยลงทะเบียน16ธันวาข้อความก็จะเข้ามาประมาณนะฮะก็คือ10ไม่10ไม่16เลยก็17ไม่ก็18หรือไม่ก็19นะฮะถ้าข้อความไม่เข้าอย่างไรนะฮะก็รอจนกว่ามันจะเข้านะฮะถ้าไม่เข้าจริงๆก็ลองไปถามที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาได้นะครับผมก็ลองไปพูดคุยถามทางธนาคารดูนะครับ เราสรุปอีกทีนึงนะครับ 100% เนี่ยที่คุณจะเช็คว่าวิธีเช็คนะครับว่าได้สิทธิ์คนละครึ่งแล้วหรือยังนะฮะว่าได้ 3,500 บาทแล้วหรือยัง 50% แรกคือคุณลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งได้ครับในระบบเขาจะขึ้นแบบนี้ระบบได้รับข้อมูลลงทะเบียนของคุณนะถ้าคุณสมบัติของคุณผ่านถ้าคือคุณหน้านี้ขึ้นหน้านี้ปุ๊บเขาก็จะเอาข้อมูลที่คุณกรอกเนี่ยไปเช็คคุณสมบัติถ้าคุณสมบัติของคุณผ่านนะฮะ ไม่ได้ใช้โครงการโชคดีมีคืน แล้วก็ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะฮะแล้วก็กรอกข้อมูลทุกอย่างถูกต้องนะฮะไม่ผิดพลาดอะไรนะครับผมคุณก็จะ อันนี้ 50% คุณก็จะได้ข้อความแบบนี้ถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดพลาดคุณจะได้ข้อความแบบท่านได้รับสิทธิ์โปรดใช้สิทธิ์ครั้งแรกภายในนะฮะวันที่ก็จะเปลี่ยนเป็นไม่ 14/01/2021 ก็จะเป็น 15/01/2021 หรืออาจจะเปลี่ยนแปลงอย่างไรเดี๋ยวก็จะมีอัปเดตอีกทีเพราะว่าเดี๋ยวลองมาดูครับว่าโครงการอาจจะมีอัปเดตการเปลี่ยนแปลงอะไรไหมนะฮะถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงก็จะมีอัปเดตเพิ่มเติมให้นะครับเพราะว่า อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดนะครับแต่ณปัจจุบันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับให้คุณยึดคลิปนี้เป็นปัจจุบันนะฮะผมตอนนี้ก่อนนะครับ โอเคนะครับผมก็ อย่าลืมนะฮะคุณเช็ค 50% ก็คือได้แบบนี้แล้วพอผ่านคุณสมบัติแล้วคุณก็จะได้อันนี้อีก 50% เป็น 100% เท่ากับคุณได้สิทธิ์ คนละครึ่งเฟส2อย่างแน่นอนครับก็ถ้าเกิดคุณได้ข้อความแบบนี้แล้วผมยินดีด้วยกับคุณด้วยนะครับ คุณก็เตรียมตัวใช้งานโครงการคนละครึ่งเฟส2ได้เลยครับสามารถไปศึกษาวิธีใช้งานโครงการคนละครึ่งเฟส2เนี่ยได้นะผมมีคลิปที่สอนเอาไว้วิธีใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งนะสามารถดูตัวไอด้านบนดูใต้คอมเมนต์ด้านล่างและก็อีกคลิปหนึ่งครับเป็นตัวอย่างการใช้จริงครับในโครงการคนละครึ่งคุณก็ไปดูคลิปเหล่านั้นได้นะครับดูตัวไอด้านบนดูใต้คอมเมนต์ด้านล่างครับสำหรับในคลิปนี้ครับก็เพียงเท่านี้นะฮะถ้าคุณงงตรงไหนไม่เข้าใจตรงไหนอยากให้ผมพูดเรื่องอะไรเพิ่มเติมบอกผมใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้หรือว่าอีกกรณีหนึ่งสามารถแอดไลน์ผมนะกดที่ชื่อคลิปแล้วจะมีไลน์ของผมกดแอดไลน์ผมแล้วส่งคำถามส่งปัญหาส่งสิ่งที่คุณเจอมาให้ผมได้นะฮะผมพร้อมจะตอบทุกคำถามอย่างแน่นอนครับสำหรับในคลิปนี้ครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมกันมาโดยตลอดนะขอบคุณผู้ชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคำชมนะครับผมขอบคุณทุกๆคนมากที่เข้ามาพูดคุยกันนะครับก็ คุณเป็นหนึ่งในพลังใจให้ผมและผมก็จะยืนอยู่ตรงนี้เพื่อเป็นพลังใจให้กับคุณตลอดนะฮะตลอดเวลาตลอดไปนะครับผมสำหรับในคลิปนี้ครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะฮะและเหมือนเดิมครับผมรักคุณดูแลสุขภาพดูแลตัวเองดูแลคนที่คุณรักนะฮะสำหรับในคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนครับและอย่าลืมนะฮะถ้ากดคุณได้อันนี้ปุ๊บคุณได้ตรงนี้ก็จะได้ 50% นะฮะได้ข้อความแล้วเขาก็จะไปตรวจข้อมูล แล้วก็ท่านได้รับสิทธิ์โปรดใช้สิทธิ์ครั้งแรกภายในถ้าคุณได้ข้อความแบบนี้ก็เป็น 100% ถ้ากับคุณได้สิทธิ์คนละครึ่งเฟส2ได้เงิน 3,500 บาทอย่างแน่นอน 100% หรือว่าชัวร์ครับผม สำหรับวันนี้ผมต้องไปแล้วครับสวัสดีครับ